บุคลากรที่ได้รับการพี่น้องประชาชนตลอดจนเจ้าหน้าที่
ข้าพระพุทธเจ้า ดร.สุรชัย ศรีสาร ษา ลำดับที่ 40 เมื่อปีพุทธศักราชทูลในนามของคณะกรรมการ อนุกรรมการ และอาสาสมัครพอ ในด้านการแพทย์และสาธารณสุข
หมายที่ระลึกดังต่อไปนี้ เข็มเครื่องหมายกรรมการและ รายนามอาสาสมัครพสวประจำจังหวัดผู้ได้พระราชทาน นางมาลีรุ่งเจริญ นางนงลักษณ์แสงสว่าง นางพรหมชา นางดวงผาวนิชรัตน์ นางยุพาพันธ์ชัยสุโรจน์
แพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รวมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดข้าพระพุทธเจ้านายแพทย์แสวงหอมนานนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครนายกในนามของอาสาสมัครหน่วยแพทย์เคลื่อนที่อสวจังหวัดนครนายก มีความปลื้มปิติและสำนึกในพระกรุณาธิคุณอย่างหา 6 คน พยาบาล 23 คน อาสาสมัครพสวอื่น 48 คน
ในจังหวัด ในประชาชนที่บางพื้นที่ที่ห่างไกลออกไป นอกจากนี้ กราบทูลทราบฝ่าพระบาท จังหวัดนครนายกเป็นจังหวัดพสวในระดับที่ 40 เมื่อปีพุทธศักราช 2517 ถึงแม้ว่าจังหวัดนครนายก รวมทั้งขอพระราชทานนี้ข้าพเจ้าขอพระราชทานเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ 1 2 3
เป็นองค์ที่ทรงพระราชนิพนธ์ทำนองขึ้น ส่วนคำร้องที่เป็นภาษาไทยนั้น ท่านผู้หญิงหม่อมหลวงมณีรัตน์บุนนาคเป็นผู้แต่ง ทรัพย์จากพื้นดิน สินจากนาที เพราะว่าเพลงที่ข้าพเจ้าร้องเมื่อกี้นี้คือแผ่นดินของเรานี้เป็นเพลงที่ทำนองค่อนข้างจะยากสักหน่อย รักษาแผ่นดินนี้ ให้ลูกให้หลานต่อไป คนไทย มีลักษณะที่ดีมากอยู่แล้ว คือ ความมีน้ำใจ ความเอื้ออาทร ที่ให้ต่อผู้อื่น ช่วยกันรักษาประเทศ พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จย่า สมเด็จป้า ขอให้คุ้มครองชาวพอสว.จังหวัดนครนายก ตลอดจน ข้าราชการ พ่อค้าประชาชน ชาวจังหวัดนครนายก ขอให้ปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง คิดอะไรในสิ่งที่ดีงาม ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ และขอให้ท่านและครอบครัวท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญทั่วหน้ากัน
ชุดที่ 7 เป็นชุดสุดท้ายพสวเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับ และคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ